ครับคลิปนี้ครับเราก็อยู่ที่ร้านนี่ตรงนี้เลย เอ็น พี มอเตอร์ อยู่ที่อำเภอโนนศิลาเนาะก็หาไม่ยากนะเลยสี่แยกของอำเภอโนนศิลามานะเพื่อนถ้ามาจากอำเภอพลนะอยู่ซ้ายมือนะครับ ก็ หาไม่ยากเนาะเลยมาแป๊บเดียวก็จะเห็นป้ายอย่างนี้เลยใหญ่ๆเลยก็มีทั้งซาเล้งแล้วก็รถตัวนี้ขายได้ไหมอากิราล่า
ไปขายครับพี่
อันนี้มาดูคันแรกก่อน ก็รับ service เบื้องต้นเนาะมีถ่ายน้ำมันเครื่องนู่นนี่นั่นของรถเล็กประมาณนี้เนาะ ก็เท่าไหร่ครับพี่อันนี้
คันนี้หกพันเก้า
หกพันมีเล่มปะ
มีเอกสารชุดโอนครบครับ
โอ้ใครมองหาอยู่นะรถยุคเก้าสิบยุคในฝันเลยคันนี้
เก้าศูนย์ครับเดิม
เดิมๆนี่เดิมๆแห้งๆเลยนะสำหรับสายเก็บสายปั้นทั้งหลายไม่ควรพลาดนะคันนี้
มือเดียว
แล้วก็ซาเล้ง ก็มี แล้วคันนั้นน่ะพร้อมเลยปะสปาร์ค
ครับคันนั้นก็ขายครับ
สปาร์คพร้อมลูกพ่วงเท่าไหร่ครับ
เอ่อหมื่นเจ็ดครับ
หมื่นเจ็ดได้อย่างนี้แล้ว แล้วคันนี้ไม่ขายคันนี้ไม่ขายอันนี้ไม่ขายอันนี้อันนี้นะหมื่นเจ็ดนะเพื่อนแล้วพวกลูกซาเล้งอ่ะ
ครับ
ก็ขาย
อันนี้ซาเล้งผมพร้อมต่อก็สี่พันหกครับ
สี่พันหกคือพร้อมต่อเลยแถมให้ไฟหมดเลย
มีมีไฟมีอะไรด้วยครับ ใช่ครับ
อืมอืมก็ถือว่าดีนะ
อันนี้ฟังเสียงได้นะ
อันนี้สตาร์ทฟังเสียงได้โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็ถือว่าโอเคนะนี่เครื่องแห้งๆไม่หยดไม่เยิ้มเลยนะ
มีเยิ้มสองที
มีเยิ้มนิดหน่อยนิดหน่อยประมาณนี้อ่ะมาดูภายในกันดีกว่านี่ ภายในก็จะเริ่มจากโซน service เบื้องต้นนะเพื่อนๆเข้ามาก็จะมีโซน service เบื้องต้นให้
อันนี้ก็รถรออะไร
ซื้อ อันนี้รถเราอะไรก็คือซ่อมกับเราก็ตรงนี้เลยแล้วโซนนี้ก็เป็นรถขายนี่ตรงนี้อันนี้ซื้อกับเรารถมือสองอย่างเงี้ยครับทางนี้มีรับประกัน
มีรับประกันเครื่องยนต์เดือนหนึ่งครับ
เบื้องต้นยังไงบ้างครับ ระยะทางจำกัดไหมครับ
อ่าไม่ครับพี่เดือนหนึ่งเอาเอาเต็มที่เลย
ไม่ก็คือ ภายในเดือนหนึ่งอ่ะจะวิ่งเท่าไหร่ก็คือขอให้อยู่ในเดือนหนึ่งก็ถือว่าโอเคนะแล้วก็มีอะไรก็มาซ่อมที่นี่ได้เลย
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
เบื้องต้นเนาะ
ก็ไม่มีค่าใช้จ่าย
แล้วฝั่งนี้อ่ะโซนคลิกร้อยห้าสิบเป็นไงบ้างครับ
อ่า
อันนี้
ร้อยห้าสิบอันนี้เป็นรถลูกค้า
รถลูกค้า
มาจัดสภาพใหม่ครับ
จัดสภาพเขาจะจัดเป็นทรงไหนเนี่ย
อืม หมายถึงว่ารถมันอุบัติเหตุมาครับ
อืม อ๋อนี่จัดแล้วเหรอเนี่ย
ก็จัดเรียบร้อยแล้วครับ
โหแทบไม่เห็นเลยนะ
อืมไม่
โหจัดเนียนมากนะเพื่อนก็เห็นชัดๆคือยางใหม่เรียบร้อยนะเส้นยางยังอยู่เลยนะ
ก็ประมาณนี้ ใช่ อืม
ขนยางยังอยู่เลยอ่ะใหม่มากแทบไม่เห็นร่องรอยเลย
รับจัดสภาพใหม่ครับแล้วก็ทำเครื่องเดิม
อืมที่นี่ก็รับ รับบิ้วรับปั้นรับจัดเครื่องเดิมทุกอย่าง
ครับ
ก็คือเป็นช่างคนคนหนึ่งเลยแหละแล้วก็ ขายรถด้วยนี่ประมาณนี้อ่ะดูคันแรกก่อนเลยรถยอดฮิตตลอดกาลเวฟ
ก็ เอร้อยสิบไอครับปีหกศูนย์
เวฟร้อยสิบไอปีหกศูนย์
ครับอันนี้ก็ดาวพันเก้าผ่อนพันห้าสามจุดหกงวดครับ
ดาวพันเก้าเท่านั้นเองเนาะก็ได้รถแล้วเรียบร้อยไม่ไม่ต้องเป็นแค่เจ้าของบ้านก็ได้
ใช่ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
แค่บัตรประชาชนใบเดียวได้เลย
ครับจะเป็นเดียวครับ
พันเก้าผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะ
พันห้าครับพันห้าหน่อย
ผ่อน พันห้าหน่อยๆสามสิบหกงวดเท่านั้นก็จะได้เป็นเจ้าของแล้วแล้วถ้าสดล่ะ
ๆสดนี่ขายสามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยครับ
อือฮึ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเงินสดเราได้อีกไหม
ได้นิดหน่อยครับ <laughs> ก็ลองมาคุยกัน
ได้นิดหน่อยได้นิดหน่อยนะก็เข้ามาคุยกัน ไกลใกล้ไกลจัดส่งหมด
ได้ครับรับส่ง
ค่าจัดส่งก็ตามจริงนะเพื่อนก็อยู่ใกล้อยู่ไกล
ถ้าไม่ไกลก็ส่งฟรี
อืม ไม่ไกลในระยะทางกี่กิโลที่นี่
เอ่อนี่แหละครับขอนแก่นบางทีคุยกับลูกค้าถูกใจก็ส่งฟรี
อือฮึ อ่าในในขอนแก่นเนี่ยคุยถูกใจส่งฟรีเลยนะโอ้โหเจ๋งมากไม่ต้องมา เอ่อขับดูเบื้องต้นนะที่นี่นะ service ดีนะยางใหม่ทุกคันเลยนะอันนี้ก็ยางใหม่อยู่เลยนะ
ก็จะมีร่องรอยบ้างตามตามอายุตามตามการใช้งาน
อืม นิดนิดหน่อยๆ อืม ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆไปรถมือสองอ่ะ
อืม
มันเขาเรียกว่าตู้เย็นตั้งอยู่ในบ้านอ่ะมันยังมีรอยอ่ะแล้วรถมือสองที่มันวิ่งใช้งานอ่ะเพื่อนมันจะไม่มีรอยมันเป็นไปไม่ได้นะเราต้องทำใจในจุดนี้เนาะผมก็รีวิวรถมาเยอะเนาะ
ใช่ครับ แต่ อ่าแต่ว่าอ่าจะ
อืม
ดูเรื่องเครื่องยนต์ก่อนครับ
อ่ะ
ให้มาดูเครื่องยนต์
เครื่องยนต์ก็พี่เขาจะบอกเทคนิคนิดหน่อยผมเองก็บอกเทคนิคเพื่อนๆนะในการเลือกซื้อรถมือสองนะไปถึงปุ๊บสตาร์ทเช้าแรกเนี่ยต้องติดนะถ้าไม่ติดไม่อย่าเลยนะไม่ได้เลยนะ
ใช่ ใช่ ได้
ก็ต้องดูเพราะว่าปัญหาระยะยาวแบตเตอรี่เสื่อมไหมไดสตาร์ทนู่นนี่นั่นเป็นยังไงไดชาร์จชาร์จเข้าไหมอะไรเงี้ยโอ้โหปัญหาเยอะถ้าชึ่งแรกไม่ติดนะ
เอ่อ
อ่ามาถึงกับจับคอท่อก่อนเลยปุ๊บแล้วก็สตาร์ทเลยนะถ้าปุ๊บผ่านไปคันอื่นก่อนประมาณนี้เทคนิคแรกๆง่ายๆสตาร์ทต้องติดอ่ะประมาณนี้เช้าแรกนะ
อ่า
ส่วนสีแดงเป็นไงบ้างครับสีแดง
สีแดงก็ปีหกศูนย์เหมือนกันครับดาวเท่ากันผ่อนเท่ากันครับ
ปีหกศูนย์ ดาวเท่ากันผ่อนเท่ากัน
ครับผม
ก็ลวดลายมันก็อาจจะหายไปนิดหน่อยแต่ว่าแต่งเพิ่มได้สติกเกอร์ไม่กี่บาท
อันนี้ อันนี้เป็น
อืม
เอ่ออันนี้มันมันเป็นตัวเป็นตัวเริ่มต้นนะพี่มันมันไม่ใช่สติ๊กเกอร์ใช่ใช่
อ๋อตัวเริ่มต้น อ๋อสติกเกอร์ก็คือแบบว่าไม่สตาร์ทมือ
ใช่
ใช่ไหมเป็นสตาร์ทเท้า อ่าประมาณนี้นะ แล้วก็ส่วน
อันนี้ก็ ที ดี เอ็กซ์ ครับ
เฮ้ยอันนี้แต่ก่อนฮิตมากเลยนะ
ฮิตมากครับอันนี้
เป็นรถ stunt รถ
ใช่ครับ
อืมก็ยังมีอยู่หาที่เราได้นะ
มี อยู่ครับ
เป็นเรียกว่า Yamaha ที ที เอ็กซ์
อ่า
ร้อยสิบ หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะสมัยก่อน หนึ่ง
ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้า นะนี่ก็ทรงแบบว่าเดิมๆเลยนะนี่เดิมๆเลย
ครับผม
ราคาครับผม
หมื่นหมื่นห้าเก้าร้อยครับ
หมื่นห้าเก้าร้อยรถปีประมาณ
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย ปีห้าหกครับ
ปีห้าหก
รถ ครับ
อืม
ปีห้าหก อันนี้ก็พร้อมขับครับเครื่องดี
ก็ถือว่าโอเค เครื่องเป็นหัวฉีดยัง
มาฉีดครับผม
อ่าเครื่องนี้ก็เป็นหัวฉีดแล้วนะ ส่วนนี้ก็รถสมัยก่อนนิยมวัยรุ่นนิยมมากตัวเล็กๆอย่างนี้เลย
นะฮะ เอ็ม เอ็ก ครับ
เอ็ม เอส เอ็กซ์
ปีหกศูนย์ก็
ปีหกศูนย์น่าจะร้อยยี่สิบห้า
ร้อยยี่สิบห้าครับพี่
ร้อยยี่สิบห้า
อันนี้ผ่อนดาวสองพันห้าผ่อนประมาณพันสี่หน่อยๆครับ
ดาวสองพันห้าผ่อนประมาณพันสี่สามสิบหกงวด
สามสิบหกงวดใช่ครับ
ก็คือไฟแนนซ์ที่ใช้ก็คือ
คือติดล้อครับ
เงินติดล้อนะ นี่ประมาณนี้ ก็ถือว่าโอเคนะอืมทรงก็สีดำด้านเลย ประมาณนี้ส่วนอันนี้ก็ยอดฮิตตลอดกาลเหมือนกันวัย้รุ่นชอบ
อันนี M slash ปีหกหนึ่งครับ
M slash ปีหกหนึ่ง
อืมวิ่งวิ่งหมื่นโลครับคันนี้
ดูเลขไมล์ได้ไหม
ได้ครับเอาแล้วพี่ไปเลย
นี่นี่นี่หมื่นโลนะนี่เพื่อนๆดูสภาพหมื่นโล โอ้โห ไม่กิฟ หมื่นโล ปีหกหนึ่งสีส้มดำครับ เท่าไหร่ครับคันนี้
ครับอันนี้เงินสดอยู่สามเก้าเก้าพี่สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยครับ
สามเก้าเก้า ก็คือสี่หมื่นมีทอน
ใช่ครับ
ได้อย่างนี้เลย
อืม
รถ
เอกสารครบ ให้โอนบวกโอนนิดหน่อยครับ
ถ้าโอนให้ก็บวกค่าโอนให้นิดหน่อยประมาณนี้
ใช่ใช่แต่ถ้าลูกค้าโอนเองก็แนะนำได้
อืมอืมอืมถือว่าสวยนะ
แล้วแต่
สติกเกอร์ไม่มีรอย รอยขาดเลยอ่ะ
มีมีมีถลอกตามการใช้งานบ้างครับแต่ว่าไม่ไม่
อืม โห ก็ถือว่าโอเคนะ ยางเดิมโรงงาน
ไม่เดิมพี่ไม่เดิม
ไม่เดิมแล้วเนาะ เปลี่ยนแล้วเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะ ร่องดิสเบรกไม่มีร่องรอยลึกเลยอ่ะ โห สวย
ก็ถ้าหารถใช้งานคุ้มนะครับราคา
อืม อันนี้โอเค
ถ้าปีหกหกหนึ่งก็ ประมาณสี่นะสี่สี่สี่สองสี่สาม
อืม โช้คก็สวยนะ ไม่รั่วไม่ซึมเนาะ เทคนิคการดู
ก็
อืม
อยู่นี่ก็ service ให้แล้วครับ
เนี่ย service ทั้งหมดแล้ว
น้ำมันเครื่องจะมาแบบไหนเปลี่ยนครับอ่า
นี่เห็นไหม
ใช่ครับ
แผงคอก็คือเลี้ยวสุดได้นี่
เดี๋ยวสุดแล้วสุดล็อกได้ปกติทุกอย่าง
เลี้ยวสุดล็อกได้นะทุกอย่าง
ใช่ครับ
สต็อปป้ง stopper อยู่ครบ
มีครับ
นะ นี่วิธีดูเบื้องต้นนะ แล้วก็เน้น เน้นเดิม คันนี้เน้นเดิมเลย
เดิมเดิมครับ
นี่ท้ายยังมีอยู่เลย
มีมีครับ
ที่จริงท้ายจะไม่มีนะรุ่นนี้
ท้ายแต่ง
อืม ท้ายวัยรุ่นจะเอาออกทุกคัน กระจกเดิมยังมี
ครับผม
ที่จริงก็ต้องเอาออกนะ
ครับอันนี้คงเดิมไว้ก่อนครับ
อืม อืม อ๋อ ก็มีร่องรอยนิดนึง
ใช่ครับ
อืม
มีเบียดมีอะไรบ้างครับแต่งนิดนึง
อืมอืมอืม มีรอยนิดเดียว ก็ถือว่าอะไร เอาสีแต้มแก้ขัดไปได้ไม่เป็นไร
ใช่
ก็คือ รถทุกคันก็คือศูนย์ดี
อ่า
ขี่ได้ นี่ ก็ถือว่าโอเคนะ สวยๆ ก็มี service เบื้องต้นมีทุกอย่างอะ หัวเทียน
มี
น้ำมันเครื่อง ยางใน ยางนอก มีครบเลย ก็เปิดร้านครับผม เปิดร้านเป็นไงบ้าง วันไหนถึงวันไหนบ้างที่นี่
อ่าไม่มีวันหยุดพี่
ไม่มีวันหยุดก็คือเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
ไม่มี อ่าเก้าโมงเก้าโมงถึง
เก้าเก้าโมงเช้านะครับถึง
ครับมันไม่มีเวลา
เออไม่มีแน่นอนเพราะว่า
ปิดที่แน่นอนครับ
เพราะว่าช่างก็อยู่บ้านตรงนี้เลยแหละอ่า
ใช่ครับ
ก็คือมีอะไรก็สามารถที่จะ
บางทีมาไม่เจอก็โทรหาได้ครับโทรหาได้
เรียกคุยได้ ก็มีเบอร์อยู่ข้างหน้าร้าน ถ้ามาไม่เจอปิดร้านหรืออะไรอย่างเงี้ย โทรหา โทรเช็คได้
อา อาจจะไปโอนรถเอาไป
อืมอืมประมาณนี้
ซื้ออะไรไป
ก็ขอช่างเที่ยวบ้าง ประมาณนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวให้เบอร์หน่อย
ครับศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
สองศูนย์แปด
สองศูนย์แปด
สามสามเก้าเก้า
สามสามเก้าเก้า ติดต่อช่าง
ครับชื่อหมูครับ
ชื่อชื่อหมู ช่างหมูได้เลย โอเค คลิปนี้ไง ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ